ลักษณะภูมิประเทศอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเป็นภูเขาหินปูนขนาดใหญ่หลายลูกติดต่อกันสลับซับซ้อน วางตัวในแนวเหนือใต้ โดยลาดชันมาทางทิศตะวันออกมีลักษณะคล้ายกับผู้หญิงนอนจึงเรียกกันโดยทั่วไปว่าดอยนางนอนหรือดอยย่าเฒ่ามีความลาดชันประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ องศามีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางตั้งแต่ สามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ เมตร เป็นต้นกำเนิดลำห้วยหลายสายเช่นห้วยน้ำดั้น ห้วยเหมืองดง ห้วยปากตีนไฟ เป็นต้น ข้อมูล จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช บันทึกเหตุการณ์การช่วยชีวิตทีมนักฟุตบอลเยาวชนและผู้ฝึกสอนทีมหมูป่าอะคาเดมี่รวม สิบสาม คนติดอยู่ภายในถ้ำหลวงอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทีมนักฟุตบอลเยาวชนและผู้ฝึกสอนทีมหมูป่าอะคาเดมี่ รวม สิบสาม คน หลังจากฝึกซ้อมฟุตบอลเสร็จได้ชวนกันไปท่องเที่ยวในถ้ำหลวงกระทั่งเวลาค่ำ เจ้าหน้าที่วนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ออกตรวจความเรียบร้อยได้พบรถจักรยานยนต์หนึ่งคันพร้อมรถจักรยานอีกสิบเอ็ดคันจอดทิ้งไว้หน้าปากถ้ำ ตรวจสอบพบในตะกร้าหน้ารถมีกระเป๋าเป้และอุปกรณ์กีฬาของนักฟุตบอลได้ทำการประสานหัวหน้าทีมฟุตบอลให้มาดูและได้ยืนยันว่าเป็นชุดกีฬาของทีมจริง จึงออกติดตามหาในถ้ำลึกเข้าไปประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร แต่ระหว่างนั้นภายนอกถ้ำมีฝนตกหนักและระดับน้ำภายในถ้ำก็ขึ้นสูง จึงรีบกลับออกมา เพราะกลัวว่าน้ำจะปิดทางออก พร้อมประสานขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนจิตอาสาทั้งชาวไทยและต่างชาติ นับว่าเป็นการรวมสรรพกำลังค้นหาและฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่ทั่วโลกต่างติดตามเป็นวงกว้างจนสามารถทำภารกิจครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและปลอดภัย ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สิบเจ็ด วัน สี่ ชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาที กรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมช่วยเหลือทีมนักฟุตบอล สิบสาม หมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวม สิบห้า วัน โดยการเจาะบ่อน้ำบาดาล จำนวน สาม บ่อ ความลึกบ่อ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสอง เมตร เพื่อระบายปริมาณน้ำภายในถ้ำกว่า ห้าหมื่นหกพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตร หลังจากการช่วยเหลือเสร็จสิ้น ได้ดำเนินการฟื้นฟูบ่อน้ำบาดาล และพบว่า คุณภาพน้ำบาดาลอยู่ในเกณฑ์น้ำอุปโภคบริโภคจึงพัฒนาระบบกระจายน้ำความจุ สิบสอง ลูกบาศก์เมตร เพื่อสนับสนุนน้ำสะอาดสำหรับใช้ในกิจกรรมของวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนต่อไป อุปกรณ์ในเหตุการณ์ค้นหาและกู้ภัย สิบสาม ชีวิตที่ติดในถ้ำหลวง รถจักรยานจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ได้พบจักรยานจอดอยู่บริเวณปากถ้ำจำนวน สิบเอ็ด คัน เป็นเบาะแส ให้สงสัยว่าอาจมีนักท่องเที่ยวเข้าไปในถ้ำแต่ยังไม่ได้กลับออกมาจึงกลายเป็นเหตุการณ์ที่คนทั้งโลกเฝ้าจับตามองและให้ความสนใจเป็นวงกว้าง เครื่องสูบน้ำท่อพญานาคท่อน้ำและระบบสูบน้ำภายในถ้ำด้วยสถานการณ์ภายในถ้ำมีระดับน้ำที่สูงจนไม่สามารถเข้าไปในถ้ำได้และต้องแข่งขันกับเวลาที่มีผลต่อชีวิตจึงได้นำเครื่องปั๊มน้ำขนาดต่างๆมาสูบน้ำให้ระดับน้ำลดลงไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำแรงดัน เจ็ดสิบห้า แรงม้าจำนวน หก เครื่องที่สามารถสูบน้ำออกได้ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น ลิตรต่อหนึ่งนาทีท่อพญานาคจำนวน ห้า ตัวที่ใช้ระบบท่อแก๊สซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษแข็งแรงกว่าท่อทั่วไป และท่อน้ำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ นิ้วยาวหลายร้อยเมตรโดยการประเมินปริมาณน้ำที่สูบออกจากถ้ำได้ประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านลิตรต่อนาทีและได้ดำเนินการสูบน้ำออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบไฟฟ้าและสายไฟ ด้วยภายในถ้ำมืดสนิททำให้แสงสว่างมีความจำเป็นมากในการปฏิบัติงาน ซึ่งภายในถ้ำมีทั้งมวลน้ำและโขดหินที่แหลมคม และอาจทำให้เกิดอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ จึงได้คัดสรรอุปกรณ์ป้องกันด้วยการใช้สายไฟชนิด เอ็น วาย วาย ที่มีความทนทานเป็นพิเศษ กันน้ำ กันความชื้น กันการกระแทก หรือขีดข่วนได้ดี และทนความร้อนได้สูงถึง เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ประกอบกับได้ติดตั้งระบบตู้ไฟฟ้า เพื่อป้องกันไฟฟ้ารั่วไหลโทรศัพท์สนาม ที เอ สามหนึ่งสอง พี ที และเครื่องสลับสาย เอส บี สองสอง พี ที แม้จะเก่าล้าสมัย แต่กลายเป็นสิ่งสำคัญในการสื่อสาร ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้ได้ใช้ตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม มีจุดเด่นที่น้ำหนักเบา สะดวกต่อการพกพา ใช้งานง่าย และมีระยะส่งสัญญาณที่ไกลถึง ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า กิโลเมตร โดยใช้คู่กับวิทยุสื่อสารแบบพกพา ซึ่งสามารถต่อรับสายได้ถึง สิบสอง คู่สายต่อเครื่อง และเหมาะสมกับการใช้งานในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดด้านภูมิประเทศหรือจุดที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ผ้าใบคอนกรีตจากสภาพพื้นทางเดินภายในถ้ำมีน้ำท่วมขังในแต่ละจุดเป็นอันตรายต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ จึงได้นำผ้าใบคอนกรีตซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีปูนซีเมนต์และเทคโนโลยีใยสังเคราะห์เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีความแข็งแรงยืดหยุ่นอีกทั้งยังสามารถปรับขึ้นรูปตามแต่ละสภาพพื้นที่โดยลักษณะทั่วไป คล้ายผ้าใบแต่เมื่อเจอน้ำผ้าใบจะค่อยๆแข็งตัวตามรูปแบบที่ต้องการภายในเวลา สี่ ชั่วโมงจนเหมือนแผ่นปูนซีเมนต์ที่แข็งแรงและทนทาน ถังอากาศและอุปกรณ์ในปฏิบัติการครั้งนี้ได้ใช้ถังอากาศมากกว่า เจ็ดร้อยหกสิบหก ใบผลิตด้วยอลูมิเนียม โดยหนึ่งถังเปล่ามีน้ำหนัก สิบสี่ กิโลกรัมเมื่ออัดอากาศเข้าไปในถังที่แรงอัด สองร้อยถึงสามร้อย บาร์น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ สิบหก กิโลกรัมต่อใบ นอกจากจะใช้ถังอากาศจำนวนมากแล้วกำลังพลที่ขนย้ายไปตามจุดต่างๆก็แปรผันตรงเช่นกันเพื่อนำไปวางณจุดต่างๆได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์จำเป็นสำหรับดำน้ำเช่นเครื่องอัดอากาศที่ต้องทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสายท่ออากาศที่ได้เดินสายท่อเพื่ออำนวยความสะดวกยาวถึงโถงสาม หน้ากากดำน้ำเป็นอุปกรณ์ที่ต้องประกาศร้องขอในการลำเลียงทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำโดยเฉพาะขนาด ดับเบิลเอส ที่มีขนาดเล็กหาได้ยากเป็นหน้ากากแบบสวมเต็มหน้าที่สวมใส่และปลดล็อกง่ายสามารถป้องกันอาการสำลักน้ำเมื่อน้ำเข้าในหน้ากากและสามารถสื่อสารพูดคุยในขณะที่ใส่ หรือแม้ผู้สวมใส่จะหมดสติระหว่างอยู่ใต้น้ำ ก็จะยังมีการส่งอากาศเข้าออกอยู่ตลอดเวลา เปลม้วน ระบบรอก และเชือกนำทาง เปลม้วนเป็นอุปกรณ์ที่คล้ายเปลทั่วไป แต่มีลักษณะพิเศษ ที่มีความยืดหยุ่น บิดหรือเอียงได้ สามารถรองรับน้ำหนักได้มากที่สุดไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ซึ่งเหมาะกับการใช้ในพื้นที่ลักษณะคับแคบหรืออับอากาศ สามารถป้องกันร่างกายของผู้ประสบภัยจากแรงกระแทกได้รอบทิศทาง ในครั้งนี้ได้ขนย้ายผู้ประสบภัยด้วยระบบรอก ซึ่งผลิตด้วยวัสดุพิเศษที่ตอกยึดกับผนังถ้ำหินปูนตามจุดต่างๆ และในปฏิบัติการครั้งนี้ได้วางเชือกนำทางเพื่อจะได้ทราบถึงเส้นแนวภายในถ้ำเบื้องต้น โดยเลือกใช้เชือกโรยตัวหรือเชือกแบบกึ่งใยสังเคราะห์ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบเอ็ด มิลลิเมตร ซึ่งได้ใช้ความยาวของเชือกรวมทั้งหมดแล้วมากกว่า สี่พัน เมตรในปฏิบัติการครั้งนี้ ถ้ำหลวงมีภูมิประเทศแบบคาร์สต์กล่าวคือ การที่น้ำสามารถไหลลงสู่ใต้ดินได้ทางช่องหรือรูที่เปิดด้านบนพื้นผิว และไหลผ่านทางน้ำใต้ดินและถ้ำใต้ดิน ซึ่งอาจไหลไปโผล่ที่ห่างออกไปทำให้เกิดเป็นน้ำพุโดยในขณะที่ทางน้ำไหลผ่านใต้ดินอย่างต่อเนื่องนั้น ภูมิประเทศใต้ดินก็จะพัฒนาให้เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ โดยบริเวณนี้จะเกิดความสัมพันธ์กับรอยแตกและรอยเลื่อนในหินปูน ซึ่งมีทิศทางหลักในทิศเหนือใต้และทิศทางรองในทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จึงทำให้เทือกเขาแห่งนี้มีลักษณะคล้ายผู้หญิงนางนอนและภายในถ้ำได้มีการพัฒนาทางธรณีเกิดหินงอกหินย้อยและเสาหินรวมทั้งรูปร่างของถ้ำหรือหลุมยุบที่มีลักษณะสวยงามและแปลกตา ณจุดที่ท่านอยู่ขณะนี้หากมองตามผิวของโขดหินหรือผนังถ้ำจะพบกับคราบตะกอนดินละเอียดเป็นสีน้ำตาลอ่อนถึงเข้มเกือบดำ เป็นตะกอนทรายที่ไหลมาพร้อมกับน้ำส่วนพื้นล่างจะพบกับกรวดหินและทรายละเอียดที่พัดตามแรงน้ำยามฤดูฝนจะมีน้ำไหลออกมาจากถ้ำจนเอ่อล้นในบริเวณนี้ซึ่งน้ำที่ไหลมานั้นมาจากห้วยน้ำดั้นหรือดอยผาฮีและห้วยมะกอกหรือดอยผาหมี สามารถวัดระดับน้ำที่ไหลสะสมบริเวณนี้ได้เฉลี่ยสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการตรวจวัดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย พี พี เอ็ม ความชื้นสัมผัสในอากาศอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เปอร์เซ็นต์ และปริมาณน้ำฝนบนหลังคาถ้ำในช่วง สาม ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีค่าเฉลี่ยปริมาณ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า มิลลิเมตร สำหรับขีดความสามารถในการรองรับการท่องเที่ยวที่จะอยู่ภายในถ้ำและไม่เป็นอันตรายทางกายภาพกำหนดไว้ประมาณ ยี่สิบสอง คนต่อช่วงเวลาระยะเวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที จึงขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวทุกท่านปฏิบัติตามกฎระเบียบที่กำหนดอย่างเคร่งครัด แนวเส้นสำรวจถ้ำหลวงระยะทางทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบหก เมตร โดยมิสเตอร์มาร์ตินเอลลิสและมิสเตอร์เวิร์นอันสเวิร์ธข้อมูลสำรวจเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แนวเส้นสำรวจถ้ำถึงจุดพบเด็กระยะทาง สองพันสามร้อยสิบห้า เมตร โดย กรมทรัพยากรธรณีและกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ข้อมูลสำรวจเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากปากถ้ำ ถึงโถงที่หนึ่ง ระยะทาง สองร้อย เมตร โถงที่สอง ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมตร จุดลงรู หกร้อยเก้าสิบสอง เมตร โถงที่สาม เจ็ดร้อยสิบห้า เมตร โถงที่สี่ เก้าร้อยยี่สิบสี่ เมตร สามแยก หนึ่งพันหกร้อย เมตร พัทยาบีช สองพันห้า เมตร เนินนมสาว จุดพบเด็กที่ระยะทาง สองพันสามร้อยสิบห้า เมตร ข้อมูลจากแผ่นป้าย ที่ติดตั้งณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน